โอเควนได้ <laughs> เดี๋ยวไม่ขับไปเลย เดี๋ยวจะบอกวิธี
แม่หนูกลัว
จะกลัวอะไรหรอ
ขับไปไหน
กลับออกไปข้างนอกนู่นแหละไปบ้านป้านู่นแหละ
อุ้ยแม่มันไม่ถึง
ทำไมไม่เปิดแอร์ถึง
แม่หนูกลัว
จะกลัวอะไรหรอ
แม่
ไป
<laughs> หนูมาไลฟ์สดนี่
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์สด
ไปทางไหนอ๋อ
เลี้ยวซ้าย
ไม่แต่ไปทางไหนบ้านป้าค่อยไม่มีรถ
โอเควนได้ <laughs> เดี๋ยวไม่ขับไปเลย เดี๋ยวจะบอกวิธี
แม่หนูกลัว
จะกลัวอะไรหรอ
ขับไปไหน
กลับออกไปข้างนอกนู่นแหละไปบ้านป้านู่นแหละ
อุ้ยแม่มันไม่ถึง
ทำไมไม่เปิดแอร์ถึง
แม่หนูกลัว
จะกลัวอะไรหรอ
แม่
ไป <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สด
<laughs> หนูมาไลฟ์สดนี่ ไปทางไหนอ๋อ
เลี้ยวซ้าย
ไม่แต่ไปทางไหนบ้านป้าค่อยไม่มีรถ
เอาไป
อุ้ยมันถนนใหญ่
ถนนใหญ่มัน
ค่อย
ก็มีไฟแดงอยู่ด้วยล่ะถนนใหญ่อะ
ให้หนู ไม่เอาค่อยให้หนูไปขับอ่ะมอนั้นดีกว่า
เอาขับตรงนี้ไปถึงสี่แยกไฟแดงเลย อะไรนะ ไฟแดงซอยกังสดาล ก็ดึงมาเยอะๆเลย รัดเข็มขัดอ่ะ เออ ก็จัดท่าดีๆนะก็เอาจับไป เผื่อเวลา <laughs> ออโต้ขับง่ายจะตายบอกไปซ้ายก็ไปซ้ายบอกไปขวาก็ไปขวา ขึ้นอยู่กับเท้าเรานะว่าเราจะเหยียบ เร็วเหยียบช้า ดูซ้ายก่อนเผื่อรถสวนมา เหลี่ยมตา ลง
แม่มันจะถึงที่เขา
ไปเลนนอกนะเผื่อรถถ้าไม่มีรถก็เดินได้ เกี่ยวจออะไรตก ต้อง
พูดสิ
มั่นใจสิยิ่งห่างยิ่งไม่มั่นใจขับบ่อยๆ
ว่าเห็นอะไร
เฮ็ด statement สลิปเงินเดือนไว้ออกคันใหม่นะ เลี้ยวขวา
ไปทางไหน
ขวาออกไปขวา
งานตายายเอ้ย ทำไมขับมาจากบ้านยังหนูขับได้วะตอนนี้ไม่มันห่างเกินแล้วมันเลยทำให้ไม่มั่นใจอ่ะ
นั่นแหละมันห่างก็เลยต้องขับบ่อยๆ
เมื่อกี้แบบว่าตอนออกมาจากโรงแล้วนะหนูกลัวก้นมันขูดมากเลย
ท้ายมัน
เออ
กะข้างหน้าออกไปถ้ามันออกไปแล้วกะด้านหลังว่าตัวรถยาวประมาณไหนแล้วก็
ค่อยโค้งใช่ไหม
โค้ง
มันขูดไหมเมื่อกี้
บอเดี๋ยวเบิ่งอยู่เสียวก้นอยู่
หนูก็เสียวก้นอยู่
กลัวขูดลักเสา
เออ
ให้มันออกข้างหน้า
ใครรีบแซงเลยนะจ๊ะ ทางไหนดีวะ กลัวไหมแม่กลัวตรงถนนเนี่ยตรงไฟแดง
30 เมตรแรกก็ตีไฟเลี้ยวเขาจะได้รู้เขาจะได้เตรียมตัวได้ว่าเราจะเลี้ยว มันไม่ได้สับเกียร์เด้ถ้าแต่รถ ธรรมดามันต้องสับเกียร์
อันนี้บอกให้เราไปก่อนไหมหรือว่า
อันนี้ไม่ได้สับเกียร์ก็ชะลอเฉย ตีไฟเลี้ยวอีกเลี้ยวออกกังสดาล ไป
ไปทางไหนต่อ
ตีซ้าย
อุ้ยแม่หนูไม่กล้าขับออกไป
เอาขับรถนั่งไปด้วยอยู่บอกอยู่จะไม่กล้าไง
แม่อย่าจ่าหนูนะ
จ่าที่ยังนอนเนี่ยมิตรสิ <laughs>
<laughs>
เวลาขับขันเวลานั้นมันจะได้รู้ ว่าเราต้องเหยียบแบบไหน
ประเด็นคือกลัวมอไซค์โอ้ยช่วงเลิกงานอีกต่างหาก
เลิกงานนั่นแหละเอาช่วงขับขันนี่แหละ
มาทำภาษีก่อน
อะไรนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มันใช้ได้อยู่เต <laughs> อัตหิอัตโนนาโถ
ฮะใครบีบ
ข้างหลังหุ่นข้างหน้า
ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
ไปสิมาบีบไหล่ก้นทางแคบกว่าดอยมาบีบไหล่ก้นดามเลย
ไม่เหยียบเนี่ยอะไร
มีสติเท่านั้นแหละ เวลาขับรถนะ ยิ่งเป็นออโต้ เหยียบเร่งเหยียบ เป็น
ก็เป็นเหรอวะ นี่แยกข้างหน้านี่กลัวเข้าอันเลนไม่เป็นนะ
โอ้ยกรุงเทพยังมี8เลน ไม่รู้จะชี้ให้ไปเลนไหน อันนี้แค่2เลน4เลน ซ้ายไม่มีก็หักออกมาก็ได้ มองกระจกซ้ายด้วยแล้วก็หักเข้าไป ตรงไปเลย ไม่หักเข้าก็ตรงไปเลย จะไปเลนไหนก็เลนไหนเลนหนึ่งอย่าคล่อมเลน ข้างหลังเขาไม่มั่นใจว่าเราจะไปเลนไหน
จ้า
สอนเนาะสอน
จ้า
มองกระจกนี่เวลาจะขับไปดูกระจกเลยนี่แล้วก็ปรับใส่ให้ ระดับสายตาตัวเอง
เอามันมีรถตามเราตัว
ตามมากับแซงไปดอกมัน2เลนหนึ่ง ไฟเขียวไฟเขียวก็ดูจังหวะหน่อยว่ามันจะ แดงจาก ส้มไหม
หนูว่านะ
เหลือจังนาทีนั่น โอ้ยยาวเลยเลข10 นาที เหยียบใส่โลด
โอ๊ยใช่เหรอโอ๊ยไม่เอา 7 6
ไปได้อยู่ ข้ามไปเลยเร็วๆเร็วๆมันส้ม3 วินาทีอยู่เลี้ยวขวา โอเคเก่งมาก
เอ้ย
<laughs> หักไปทางซ้ายวันนี้ออกถนนใหญ่ไป
พ่ออีแม่
<laughs> ซีบอยแม่ยังนั่งอยู่น้องอยู่
ตรงไปเลยใช่ไหม
ตรงไปเลย
โอ๊ย โอ๊ยแม่ เข้าเลนนั้นได้ไหม
เลนให้มอไซค์เขาขับนะ มาก็ได้เอาถ้าขับช้าก็เข้าเลนซ้ายสุดก็ได้
เอา
กลับมาแล้วก็ตีคืนไฟเลี้ยว
อันนี้เราเข้า ตรงไหนได้อะแม่
ไปสุดนู่นรถ
เนาะ
สุดแล้วก็ ข้ามทางรถไฟเลย
โอ้โห
เก่งมากถ้าขับได้ผ่านในเมืองนี่ ตอนแม่ไปหัดขับนี่ให้เขาแถมให้ไปลงไอโอเอซิ โอเอซิกำลังก่อสร้างขึ้นกับบ่ได้เลี้ยวหักบ่ทัน
ขูดไหม โอ๊ยแม่กับหนูเนาะ อย่ามาเจแดงใจสิ
เจแดง
อ๋อไม่ใช่มันเลยแยกมาหมดแล้วนี่เหรอ
อย่างนู่นไปเลย
เข้านี่ใช่ไหม
ไม่เข้าก็ได้เข้าก็ได้
เอาดีๆ
ถ้าจะเข้าก็ตีไฟเลี้ยวเผื่อเลนอีกเลนหนึ่งมา มันไม่มีรถมานะไปเลยนะ ชะลอนานหลายเขาลังเล โอเค